นี่นะคะตอนนี้เราจะกลับแล้วลืมถ่ายห้องตั้งแต่แรก สภาพอาจจะอุบาทหน่อยนะคะ แต่ก็ตอนแรกถือว่างามมาก คือทั้งหมดแล้วตก400กว่าเหรียญ12,000ค่ะ หมื่น คือละ12,000นะคะ อันนี้คือ สภาพห้องของเรา มี2เตียง จริงๆแล้วเขาให้แค่4คนนะคะ แต่เราแอบค่ะ อันนี้คือความสามารถส่วนตัวค่ะ ไม่ได้
800
ทำ
in Thailand.
มีทีวีก็หารเฉลี่ยตกคนละ58ดอลนะคะ ก็โอเค ห้องน้ำมี2ห้อง ก็โอเค ห้อง ข้างนอกก็ออกแนวจะนิวยอร์กหน่อยเนอะ ออกแนวแบบ ไม่มีอะไร เปิดกระจกไม่ได้อันเนี้ย นี่ มันได้แค่นี้อ่ะ วิวข้างนอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ให้ดูแล้วกัน ให้เราเห็นแต่สภาพห้องนะคะ ก็ตกคืน ก็โอเคแล้วทุก guys are you ready? Yeah โอเค ตอนนี้เราจะเช็คเอาท์นะคะ แล้วก็จะไป Times Square อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะไปซื้อพาพวกสาวๆไปซื้อเครื่องสำอางนะคะ จะไปร้านไหนนะคะ
Sephora.
<laughs> โอเค โอเค บาย